อะไรป้า
No.
ไม่รู้ใช่ไม่ใช่ ใครไปหมุนอะไรตรงนั้นวะ มาไง อย่าหมุน ตีไข่แม่งเลย วันนี้ <coughs> เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อ <laughs> จะอ้วกจริง วันนี้เราเล่นเกมมีชื่อว่า I am part-time worker ซึ่งแม่งก็ไม่รู้เป็นไงเหมือนกัน เราจะไปดูกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไง ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเออจริงๆมันผ่านผ่านดูกันผ่านนะแบบมันเป็นเกี่ยวกับ Super Market อะไรทุกอย่างมา prologue เลยดีกว่า ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะบอกว่าเปิดอย่างรวดเร็วแล้วก็เข้าเกมอย่างรวดเร็ว อิพัตสุ ฉันชื่ออิพัตสุเรียกอิพัตแล้วกัน อิพัตฉันก็เป็นประชาชนอยู่เมืองหนึ่งนะครับผม ฉันเข้ามาที่เมืองนี้อิชิเกคิโอ้อิชิเกคินะครับผมนะ วันนี้เป็นวันแรกที่ฉันจะทำงานพาร์ทไทม์ oh my god อีพัทนะครับผมอีแพทดีกว่า เรียกแม่งอีแพท very good อีแพท นะครับผมอีแพทกำลังจะมาทำงานที่เมืองนี้นะครับ มันได้ยินข่าวว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ซึ่งอีแพทเนี่ยนะครับผมนะ ก็ ต้องมาทำงานแล้ว เดี๋ยวมันสายไปทำงานก่อนนะกัน อีพัทนะครับผม ถึงร้านจีชอยแล้วเพื่อนเพื่อนนะครับผม ฉันจะเริ่มทำงานพาร์ทไทม์แล้ว ไปสวัสดีผู้จัดการก่อนเลย ตอนแรก อีพัท สวัสดีค่ะ เดี๋ยวผู้จัดการแม่งจริงกับเทรนเนอร์ยิม โอเค รอ customer สวัสดีครับ ลูกค้าปะครับ ลูกค้าไหมครับ ว่าลูกค้าแหละ ใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ใช่ลูกค้าลูกค้า สวัสดีครับลูกค้า คุณลูกค้าทำอะไรครับผม เออลูกค้าหยิบมาแล้ว มามามาผมอดใจที่จะรอสแกนไม่ไหวแล้ว อุ้ยเยอะนะ แทงไม่โดนอ่ะ เออ ไม่ง่ายง่ายจัด ได้หนึ่งพันเลยเหรอ คุณทำให้ดีมาก โอเคทำให้ร้านค้าเรตติ้งกูดเข้าไว้นะน้องๆ ฉันจะคอยมอนิเตอร์ดูอยู่ตลอดเวลานะเด้อ โอเค ถ้ามี <laughs> ถ้ามีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ หยิบอาวุธและจัดการมันซะ อะไรอ่ะ อ๋อเราตอนนี้เราเปลี่ยนไม่ได้ เรารอดูเหตุการณ์ผิดปกติ แล้วเราต้องไปหวดมัน อ๋อถ้าเราปล่อยให้เหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นเนี่ยอ่า ความเยี่ยมมันก็จะลดลงเงี้ยเหรอ โอเค อันนี้ใช่ไหมที่ทำผิดปกติหน้าตามันผิดปกติมาก เอาดิ เฮ้ยมายืนอะไรเนี่ย สูบบุหรี่ไฟไฟ ตายตาย ทำได้ดีมาก โอเค เอา แต่ถ้าจัดการนี้นะครับผมก็จะได้ rating bad นะครับผม เอาละเริ่มทำงานกันจริงๆจังเลยครับผมนะฮะหลังจากวันแรกที่ฝึกงาน มากูพร้อมแล้ว ไม้ช่ำ พร้อมจะสแกนทุกเมื่อ สแกนร้านนี่ไม่ได้ซื้อ มีคนมาแล้วครับผมอุ้ยสองคนเนี่ยคือมันมาเยอะเหมือนกันนะ ถือไม้รอเลย อุ้ยมาสามแล้ว ไอหัวฟูนั่นเดี๋ยวก็ถือสแกนมาก่อน เฮ้ยใครทำอะไร โอเคโอเคทีละเรื่องทีละเรื่องโอ้งงหมดละ ป้าทำอะไรป้าเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อของใช่ไหมเข้ามาทำไม เอ้าป้า
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยสามคนแล้ว เฮ้ยมันอะไรวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็น มันมีใคร ขุดดินแล้วทำทำไม ใครอีก กูนั่งถังขยะทำไม ใครนั่งตรงนั้นวะ มีใครนั่งเล่นตรงนั้นด้วย มันเข้ามานั่งตักแอร์เหรอ เชี่ยโดนโดนลบ มันเข้าไปนั่งเล่นในร้าน ห้ามขี้ อะไรครับ อะไรป้า
No.
ไม่รู้ใช่ไม่ใช่ ใครไปหมุนอะไรตรงนั้นวะ มาไง อย่าหมุนตีไข่แม่งเลย ใครทำอะไรกัน มันใช่ที่ออกกำลังกายไหมล่ะเหรอ อะ อะไร บีบอยที่อื่นโอ้อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ขายของแล้วไหมเนี่ยฮะสวัสดีครับลูกค้าครับผมคุณลูกค้า คุณลูกค้าสวัสดีครับ คุณ คุณลูกค้าครับ ทำอะไรอืม ตรงไหนกูวะ โอ้ เฮ้ย ทำอะไรไม่ใช่ที่หลบพักนักเรียนนักศึกษามันยืน ลุง ลุงมึงกินของได้ยังไงยังไม่จ่ายตังค์ ฮะ โอ้โหเหนื่อย สองคน ยังไม่จ่ายตังค์ มึงด้วย ยังไม่จ่ายตังค์ ฮะ จ่ายตังค์ก่อน โหเหนื่อยมากเลยอะ เมาส์เร็วอะบอกเลยว่า ชิ้นเล็กแม่งจิ้มยากมาก ไอ้นั่นผิดปกติแน่นอน ไม่เดี๋ยว ไม่ไปที่อ่ะ อีกชิ้นอยู่ไหนอ่ะ โหแล้วมันอยู่บนพื้น ใช่ที่บิดขี้เกียจไหมล่ะ
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ใช่ปะวะ โอ้ตรงนั้นอีก โอ้สอง ใจเย็นนะใจเย็น คอ manager กูนี่แหละ manager ฮะไอ้นี่ ไม่รู้เรื่องรู้ราว ใครใคร มาก่อกอง ไฟไม่ติดไม่โดนทีมึงมาโดนตรงนี้วะ มึงอีกคน อีกคน โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ สวัสดีครับ เฮ้ย ทำอะไรวะไอ้ขวด เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ มันนี่พ่อมึงอะฮะ มันนี่ปล้นเหรอปล้นเหรอ เหมือนมือที่อันตรายจริงๆตามที่เขาบอกเลย ไปได้เพื่อน เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนนะ พวกมึงสองตัว ไป แม่ง สวัสดีหัวถัง ดีนะครับ ดีต้อนรับคุณลูกค้า เฮ้ยมันอะไรอ่ะ สู้เหรอ แม่งสู้มือด้วย ไอ้ตัว ครับหัวกลดังด้วยโอ้โหคุณพระคุณช่วย อะไรวะน่ะ นิ้วกลางเหรออืม มันเมือง อะไรวะเนี่ยฮะ เฮ้ยมีคนเข้าไปขโมยของ อุ้ย อืมกูตีทะลุช่องเลยไงล่ะโอ้โห ระดับไหนแล้วเฮ้ยใครอ่ะ มึงใคร ทำงานคนเดียว ไอ้หูนั่นใครวะน่ะ บล็อกโคลี่แมนเหรอ ปืน แม่ง โอ้ยเหนื่อย โอ้โหเนี่ยโอ๊ยอะไรวะ สวัสดีครับคุณลูกค้า ใจเย็นนะครับลูกค้าสแกนยากมากครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า ดีมากครับคุณลูกค้าเฮ้ยมึงอะไรมึงใคร มึงใครไปไหน อุ๊ยอุ๊ย คุณลูกค้าสวัสดีครับขอเร็วๆนะครับผมเพราะว่ามีคนก่อจราจรอยู่ในนี้ครับผม อืมอืมอืม อะไรอะไรเนาะมึงขโมยของหรือเปล่าหรือจะเอาของมาจ่ายตังค์อ้าวไม่ใช่ขอโทษครับคุณลูกค้า ถือซะว่าถือว่าถือซะว่าฝันไปนะครับ ขอบคุณครับคุณลูกค้าอุ๊ย ว้าวพ่อว้าวแม่ แม่งเอ้ย สภาพนี้ไม่น่ามาซื้อของ สภาพนี้เหรอ เอออ้าวอะไรวะ เฮ้ย อุ้ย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 อะไรอะ เหมือนกูเล่นเก็บ action อยู่เลยตอนนี้ เออ เป็นตัวอะไร เป็นตัวอะไรมันต้องการอะไรจากกูชีวิตแม่งไอ้เมืองอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับโอ้ยก่อน ซุปเปอร์ฮีโร่พ่อมึงซ่อมหลังคาให้กูด้วย เออกูเป็นเลือดนี่แหละเป็นผู้ตัวตัวร้าย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เออเนี่ยตัวร้ายโอ้อะไรวะ โดดลงมาได้ไงหลังคาเป็นรูเลยเวนชิบกรรมชิบหายโอ้ ทำอะไรฮะ สวัสดีครับคุณลูกค้าแล้วถือเปียโนมาทำไมเนี่ยไม่กลับบ้านไม่ได้แล้ว โอ้คุณลูกค้าสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนนะ ใครมานั่งโยคะอยู่ตรงนั้นวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปดูก่อน โจโจ้เฉย เฮ้ย นี่มัน นี่มันทอนี่ โอเคเฮ้ยใครมันทุบบ้าน เฮ้ย ลุง ลุงมาทุบร้านกับโอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่ครับคุณลูกค้าซื้อเลยครับ เอากี่ชิ้นครับสี่ชิ้นเหรอครับผมอันนี้ครับหนึ่งสองนะครับผม ขอโทษนะครับช่วงนี้ร้านยุ่งๆหน่อยนะฮะ refresh อะไรวะฮะ สวัสดีครับครับผมเดี๋ยวตรวจสอบให้นะครับอันนี้หนึ่งนะครับสองชิ้น ใครมันเต้นบีบอยในร้านวะ มันใช่ที่ไหม ไอ้หนู ร้านโอ้โหหลังคาก็เป็นรูตรงนั้นก็เป็นรู สวัสดีครับคุณค้าเอายังไม่หมดเหรอครับ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับขอให้โชคดีนะครับผม อ๋อโอเค ที่นี่มีเพนกวิน โอเคตามที่เขาบอกเลยครับว่าเมืองนี้มันแปลกจริง <laughs> มันมีอะไรแปลกๆเสมอ ไม่เข้าใจ ครับผม วิ่งวิ่งทำไม วิ่งไปไหน ซื้อของไหมโอเคซื้อของ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับรอแป๊บนึงนะครับปี๊ดปี๊ด ครับผมสวัสดีครับ ยังไง ครับผมโอ้ยซื้อของเยอะนะ ครับผมขอบคุณครับที่มาซื้อของนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ ไข่มันกินไม่ ป้าไม่ซื้อของก่อนนะฮะ จ่ายตังค์ก่อน เฮ้ยลุงมึงโมโหหลายเลยปะเนี่ยโยนของอ่ะ แล้วมันสแกนก็ยากเด้อ สอง สามครับผม ลุงโมโหร้ายอ่ะลุงไม่โยนทิ้งเลยบ๊ายบายครับ ใครทำอะไรตรงนั้นวะนะ มันใช่ที่ยกน้ำหนักไหม ร้านดูไม่ดีเลยเนี่ย โอ้แล้วเพนกวินเดี๋ยวก่อนนะเพนกวินไหนแล้ว กลับโคตร กลับอะฮะ อ้าวตีไม่ได้ ตีไม่ได้ โอเค มันใช่ที่ไหม ไม่ได้อิจฉา มันยกอะไรตรงนี้ ควรไปสมัครยิมนะครับเดี๋ยวแล้วเพนกวินไปไหนอะ เพนกวินมันมาในร้านเราทำไมฮัลโหลครับพี่ครับ ซื้อของเหรอครับพี่ เฮ้ยเดี๋ยว มันนั่งไม่ได้นั่งยังไง นั่งขโมยของปะนี่ โอ้เวรกรรมแล้ว สูบบุหรี่อะไรวะ โอ้ร้านมีแต่เรื่องแปลกๆ พี่ครับ แล้วเพนกวินขโมยของอะ เฮ้ย โอ้โห ไปเลยนะไปเลยนะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เออ โอ้ สวัสดีครับผู้จัดผู้จัดการครับสวัสดีครับ อ่า ขอบคุณนะขอโทษทีที่วันนี้เหนื่อยหน่อยโอเควันนี้วันที่หนักหนาหนักมากผู้จัดการมีอะไรก็ไม่รู้เมืองบ้าเลยวะเนี่ย โอเค มันเยี่ยมมากเลยที่คุณสามารถจัดการเหล่าเอ่อลูกค้าที่แปลกประหลาดได้ ยังไงก็แล้วแต่ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม <laughs> ผู้จัดการยิ้มให้คุณทำไมโอ้ผู้จัดการยังไงก็แล้วแต่เออฉันจะไป ลาพักร้อนอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ฉันจะไป business trip ผู้จัดการหลุดออกมาแล้วนะ โอเค ขอฝากร้านค้าไว้สักเดือนได้ไหมโอ้ คุณพระวันหนึ่งกูยังเหนื่อยเลย โอเค ฉันขอให้คุณเป็นพาร์ทไทม์ตลอดไปเลยนะ <laughs> ผู้จัดการ ระเบิดร้านแม่งทิ้งเลยเออ คุณพระช่วย จะบ้าตาย ขอลาออก ไม่อยู่แล้ว จบนะสำหรับการทำงานพาร์ทไทม์สิบห้าทีนะครับจริงๆมันมีเอ่อครึ่งชั่วโมงกับชั่วโมงนึงด้วยนะว่าโอ้โห พระคุณเจ้าใครจะไปทำใครจะไปเล่น เป็นชั่วโมงเลยนะ ผมยังไม่เล่นหมดนั้นแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้เล่นอีกนะครับก็อาจจะมาในรูปแบบไลฟ์นะครับผมเพราะว่าเป็นชั่วโมงเนี่ย บอกเลยว่าอัดคลิปมันเหนื่อยมากขอไปเหนื่อยไลฟ์ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่ามันมีมันมีโหมดอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เราระเบิดร้านทิ้งไปแล้วนะฮะ เราเป็น part-time worker ที่จริงใจโอ้มี picture book ด้วย picture book คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราจะได้รู้ว่าอะไรดีไม่ดีฮะ เรามาดูกันก่อนที่เราจบคลิปนี้นะครับผม Revolution อ๋อ ไอไอ B-boy อ่ะ อันนี้ไม่ดี ยังไม่เจอเหรอ อันนี้ นั่งอยู่หลบอยู่ที่มุม นั่งเหงาเหรอ อันนี้ยังไม่เจอครับ ยังไม่เจอ อุ้ยยังไม่เจอเยอะเหมือนกันนะ อุ้ยเยอะมาก อ๋อ ไอ้นี้ ไอเนียน เนียนเป็น เนียนเป็นแคชเชียร์ เนียนเป็นแคชเชียร์แทนเรา โอ้นี่ใครเนี่ย people บุคคลประหลาดที่สร้างจากอีโลกอินเทอร์เน็ต โอ้คุณพระ ซูเปอร์ฮีโร่ แม่ง landing ออกมา ร้านค้าทะลุ โอ้ โอ้ธงธงประหลาดครับผม โอ้วันนี้มันทำลายทำลายสิ่งของ ไอ้คุณลุงทุบทุบตึก เออ นี่เจอบล็อกโคลี่ ปลูกบล็อกโคลี่จักรยานแล้วหัวมีบล็อกโคลี่ด้วย โยคะ อันนี้โยคะเจอบ่อย ไอ้สูบบุหรี่นี่เจอบ่อยมาก แยงกี้ แคมป์ไฟ แคมป์ไฟนี่ก็เจอครับผม นี่ไอ้ตัวชูนิ้ว ไอ้ตัวชูนิ้ว นิ้วดิวโดไม่รู้เหมือนกัน อันนี้นี่ไอ้บีบอยวิ่งบนกำแพง นี่มีขีดเขียนด้วย อันนี้มีมาโชว์กล้ามครับผม อ๋ออันนี้มีตัวปล้น มีคนปล้น อันนี้ใครอ่ะ เอามันมาโยกอ่ะ มันมาโยกใส่เรา เออ อันนี้มันจะพยายามขโมยตู้เซฟอ่ะ คน มีดูหนังโป๊ด้วย เราเจอเหรอ โอ้ อันนี้กินโดยที่ไม่จ่ายตังค์ครับผม shopper อ๋อก็กู้นี่ เออ คนมาซื้อก็ต้องกู้อยู่แล้วเปล่าวะ Bad Manager เออ เอ็กทีม มึง bad มาก Shoplift อ๋อ มัน มันขโมยไปทั้งคันรถเลยนี่หว่า Baseball Boy โอ้ Baseball Boy โอเค Baseball Boy สอง Bench press สะดือยกน้ำหนัก คนเมา โอเค Climber เหมือนกับไอ้คนคนคลั่ง <laughs> dance อ๋อ มันมีมันมีมา dance ตรงหน้าเคาน์เตอร์ด้วยเหรอ เออจริงๆมันน่าเล่นอีกนะ ดัมเบล ยกดัมเบลนะฮะ ขุดดิน โอ้ไอ้นิดทำลาย หุ่นยนต์ นี่ เอกสายทอ พี่ทอ มันจะมีคนหนึ่ง ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ มันต้น มันมีต้นแบบมาจากนั้น Smartphone in restroom โทรศัพท์นอนหลับ วิ่งไปรอบๆแล้วก็ส่งเสียงโวยวายโอเค ยังไข่เยอะนะสำหรับใครที่อยากให้เล่นอีกนะครับผมก็คอมเมนต์ไปได้นะครับ ว่าอยากดูอีกนะครับ อยากฟังผมแหกปากอีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ฝันดีเตสดครับ กับผม sir mikey อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย